สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปวิดีโอนี้ป้าเล็กก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเฟิร์นข้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคล และไม้ฟอกอากาศนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยใช่ไหมคะ เรามาทำความรู้จักกับเฟิร์นข้าหลวงกันต่อเลยนะคะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ หรือว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับนะคะ แล้วก็ไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตามอาคารบ้านเรือนนะคะ ในสถานที่ราชการหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีเจ้าเฟิร์นข้าหลวงเนี่ยนะคะตั้งอยู่ เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยค่ะ แถมเป็นไม้ประดับที่สวยงามมากๆนะคะ ในส่วนเรื่องของความเชื่อนะคะ ที่คนไทยเราเชื่อมาแต่นานนะคะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ หรือว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ช่วยเสริมเรื่อง เกียรติยศชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ความภูมิฐานของผู้ปลูก และที่สำคัญนะคะ เขาก็เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์และยุติธรรมค่ะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ต่างๆใน Google นะคะ สองต้นนี้ป้าเล็กปลูกมา 3 ปีกว่าแล้วนะคะ วัสดุในการปลูกก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับของป้าเล็กนะคะ ก็จะเป็น มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินนิดหน่อยค่ะ ส่วนปุ๋ยนะคะก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้าค่ะ น้ำก็ ลดวันเว้นวันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ ไม่ชอบความแฉะนะ การดูแลก็จะง่ายมากค่ะ สำหรับคนที่ปลูกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฟิร์นจะตายนะ ไม่อยู่บ้านเป็นอาทิตย์ยังไม่ตายเลยค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ และสวยด้วยนะคะ ในชื่อทางภาษาอังกฤษของเฟิร์นนะคะ ก็จะเป็น Bird nest fern นะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็ Asplenium nidus นะคะ ถ้าออกเสียงผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวหนังสือให้อีกทีเนาะ ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย สวยงาม ฟอกอากาศได้ด้วย อย่าลืมนะคะ หามาไว้สักต้นนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะป้าเล็กซื้อมานะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ที่เขาขายต้นเล็กราคา 35 บาทนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังคง 35 บาทเหมือนเดิมนะคะ ราคาไม่ขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ในส่วนที่ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ราคาแรง แรงพอตัวอยู่ค่ะ ก็หลักพันนะคะ 3 ปีค่ะ 3 ปีได้ฟอร์มขนาดนี้นะคะ การปลูกนะคะก็ปลูกได้หลายวิธีนะคะ การปลูกเฟิร์นเนาะ เราจะปลูกติดกับต้นไม้ใหญ่หรือว่าจะใส่ตะแกรงปลูกห้อยเอาก็ได้นะคะ แต่ต้องปลูกตั้งแต่ต้นที่เขายังเล็กๆอยู่นะคะ ของป้าเล็กก็ซื้อมาที่เป็นแบบว่า ที่เขาเพาะมาเรียบร้อยแล้วเป็นต้นแบบราคา 35 บาทเลยนะคะ ก็เอามาเลี้ยงค่ะ เลี้ยงให้เขาเติบโตสวยงามนะคะ มันเป็นความภูมิใจนะคะ ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เขาต้นเล็กๆ ถ้าเราซื้อมาต้นโตเลยเราจะไม่ได้เห็นการเจริญเติบโตของเขาเนาะ เราก็ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ซื้อต้นไม้ส่วนมากจะซื้อต้นเล็กๆมาค่ะ แล้วมาค่อยๆเลี้ยงให้เขาโตขึ้นโตขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็ ไปหามาไว้ในครอบครองเลยนะคะ เฟิร์นข้าหลวงค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้าเล็กก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องป้าเล็กนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ